ขึ้นบ้านขึ้นบ้านไปไป อืม ดีมาก นี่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 ทางนี้ทางนี้ไม่ต้องเช็คคางอ่ะมาแม่ขึ้นแล้ว ไม่ต้องเช็คนักหนาคางอ่ะ ไปเลยเร็ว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  ไป ไปค่ะ เย้ นะเขาเข้าห้องน้ำเฉยๆ เออเขาจะไปแล้วเวอร์แดกอีกแล้ว
ไม่ไม่ของแม่
อ้าวไม่ใช่ดิ ไม่ใช่ดิแม่ทำงานวายเป็นไงล่ะป้าที่รักมึงอ่ะสม สมน้ำหน้า
ตอนช้าๆจะเป็นอย่างเงี้ยมันจะลงแต่ก็ไม่ลง
สมน้ำหน้าวายเขาแค่สัมผัส แล้วเขาก็ไม่ให้อะไรกิน วายจ่อยแดก แล้วทำไงล่ะหมาจ่อยเป็นแบบนี้นะคะ หมาจ่อยเป็นแบบนี้เป็นไงรักเขาเหลือเกิน จ่อย จ่อยหรือเปล่า สงสารดีไหมคะ สงสารดีไหมคะอ่ะเอาน้องชิบะมาให้แม่ก่อน เอาน้องชิบะมาให้แม่ก่อนเอามานั่นน่ะน้องติดตามหนูว่าแม่ขอ เอามาให้แม่ก่อน เอามาให้แม่ก่อน อ่ะ แล้วก็ไปเอาขนมมา อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยก็เป็นอย่างเงี้ย อ่ะหยิบมา แล้วก็เดี๋ยวจะทำตลอดทุกครั้งค่ะทีเนี้ยรู้ว่ายังไงแม่ก็ให้เพราะว่าแม่สงสาร เออ อ่ะแล้วก็ไปนอนอย่างเดียวเลยนะ ไม่ต้องหนหวยแล้วนะอ่ะไปแล้วก็รักแม่ให้ได้ครึ่งหนึ่งของป้ามั่งรู้เปล่า อย่ามาดึกนะไปเอาตุ๊กตา อย่ามาข่มอย่ามาข่ม ไปเลยลงข้างล่างไปกินข้าวเดี๋ยวปิดแอร์ก่อนประหยัดช่วยป้าเขาหน่อย เปิดทั้งวันทั้งคืนไม่ไหวค่ะทุกคนค่าไฟมันแพง อาไป หยุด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  เอาชามข้าวมาเอาชามข้าวมาเข้าไปเอาได้ไหมชามอ่ะ เอาชามมาก่อนเอาชามมาให้แม่ อ่ะไปเอาชามข้าวมา ไปรอตรงนู้นเลยเออเก่งมาก แถไปหาจันอีกอะเออ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อ่ะกินข้าวก่อนสวัสดีค่ะ อ่ะไม่สวัสดีแล้ว